สวัสดีครับ อยู่กับผม Puy เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสนำ tool lowcode ตัวหนึ่ง ที่มีไว้สำหรับพัฒนา mobile แล้วก็ web application ไปใช้สอน ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนด้วยนะครับ tool ตัวนี้มีชื่อว่า FlutterFlow เราสามารถใช้ได้ทั้งบนเว็บ และก็บนเดสก์ท็อปได้เลยนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัว FlutterFlow กันก่อน ตัว FlutterFlow เป็น lowcode platform ที่อ้างอิงอยู่บนพื้นฐานของตัว Flutter Framework โดยตัว Flutter เป็น framework สำหรับไว้พัฒนา cross platform ที่ใช้ภาษา Dart ในการพัฒนา ซึ่ง output ที่ได้ก็จะมีตั้งแต่ mobile web และก็ Desktop Application หมายความว่าตัว Flutter ทำอะไรได้ ตัว FlutterFlow ก็ทำได้เช่นกัน ซึ่งนอกเหนือจากที่ FlutterFlow เขา provide ตัว ยู ไอ แล้ว เรายังสามารถดาวน์โหลด source code มาพัฒนาต่อเองได้ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ FlutterFlow ก็คือเราสามารถใช้งานที่ไหนก็ได้ เพราะว่าเราสามารถใช้งานผ่านเว็บได้เลย แต่ถ้าเกิดเราอยากให้มันเร็วยิ่งขึ้น เราก็สามารถดาวน์โหลดเวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วมาใช้ในเครื่องตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดเราใช้บนเว็บ ก็อย่าลืมไปเปิด Setting ที่เป็นการใช้ฮาร์ดแวร์ของเครื่องมาประมวลผลด้วยนะครับ อย่างผมใช้ Chrome ก็คือตัว Use Graphic Acceleration ตัวนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดไม่เปิดเนี่ย บางทีถ้าเกิดเราใช้ผ่านเว็บมันจะค้างได้นะครับสำหรับฟีเจอร์ของ FlutterFlow นะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปตั้งแต่แรก ตัว FlutterFlow เป็น Tool lowcode ดังนั้นการใช้งานก็จะเป็นการ drag and drop แล้วก็การ config ซะส่วนใหญ่ พวก ยู ไอ เขาก็จะมี pre-built widget มาให้ ก็จะเป็นการ drag and drop ลากวางได้เลยในการสร้างหน้าจอ ส่วนการ config ก็จะมี panel property มาให้ ในการ setting ความกว้างความสูง ตำแหน่งต่างๆ รวมถึงการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ หรือการเชื่อมต่อ Database นะครับ ส่วนพวก Logic if else ก็จะมีการวาดไดอะแกรมที่เป็นลักษณะคล้ายๆ flowchart หรือ workflow นอกเหนือจากนี้เขาก็ provide ในเรื่องของการ integration เข้ากับ Cloud Platform อย่างเช่นพวก Firebase Supabase แล้วก็ Google เอส ดี เค ให้เราด้วยนะครับ หมายความว่าเราก็สามารถไปใช้งานพวกแผนที่ การแจ้งเตือน รวมไปจนถึงพวก Google Analytics หรือว่า Authentication ของ Firebase แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆได้นะครับผม ถ้าเราต้องการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ เราก็สามารถ set endpoint ในโปรเจกต์ของเราได้ ซึ่งพอเรา set endpoint เอ พี ไอ ของเราเสร็จแล้วเนี่ย ในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของเราก็จะทำได้ง่ายขึ้น ถัดไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ plan กันนะครับผม ตัว FlutterFlow เราสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับ แต่ว่าตัวฟรีเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการ build ซึ่งตัวฟรีจะ build ได้เฉพาะตัวเว็บ แต่ว่าในการพัฒนาเรายังสามารถพัฒนาได้ทั้งเว็บและก็ mobile นะครับ จะติดแค่ตอน build อย่างเดียว แต่ว่าตอน run test อะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังสามารถ test เป็นแบบ mobile ได้ แต่ว่าก็จะเป็น mobile ที่เป็นออนไลน์ของเขา จะไม่สามารถรันใน local device ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะรันใน local device เนี่ย เราจะต้องอัปเกรด tier ก่อน ซึ่งความแตกต่างของเขานะครับในแต่ละแผ่น ตัวแผนฟรีเนี่ย ถ้าเราใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ เขาจะ provide ในเรื่องของการ generate หน้าจอมาให้ผ่านตัว prompt นะครับผม หรือผ่านรูปภาพ ซึ่งตัวที่เสียตังค์เนี่ยจะไม่มีจำกัด แต่ถ้าเกิดเป็นตัวฟรีเนี่ยจะจำกัด ห้า ครั้งต่อวันนะครับ นอกเหนือจาก generate หน้าจอเนี่ยก็จะมีการแก้ไขหน้าจอด้วยนะครับผ่าน เอ ไอ แล้วก็จะมีฟีเจอร์เรื่องของ เอ ไอ Agent มาให้ ในตัวนี้จะเป็นการทำให้ง่ายขึ้นแค่นั้นนะครับ จะไม่ได้ provide เรื่องของ เอ ไอ หลังบ้านให้เรา ถ้าเราจะไปเชื่อมต่อกับ เอ ไอ Agent จริงๆเนี่ย เรายังต้องการ เอ พี ไอ Key อยู่ ถ้าเราต้องการไปเชื่อมต่อกับ OpenAI เราก็ต้องการ เอ พี ไอ Key ของ OpenAI นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นของ Google หรือของตัว Anthropic เนี่ย เราก็ต้องมี เอ พี ไอ Key ของ Google หรือว่าของ Anthropic ด้วยในการใช้ เอ ไอ Agent ซึ่งตัวนี้ยังไม่รวมไปจนถึงพวกทำ knowledge base นะครับ จะเป็นแค่การแชทเฉยๆ ซึ่งเขาจะเป็นการสร้าง Cloud Function ที่อยู่ใน Firebase ในการทำ เอ พี ไอ ไปเชื่อมต่อกับตัว เอ ไอ ของเรานะครับผม ถ้าเราอยากจะไปทำพวก knowledge base เนี่ย หลังจากเขา generate ตัว Cloud Function เสร็จ ก็ค่อยไปแก้ไขตรงนั้นต่อได้นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีพวกฟีเจอร์ในการแปลภาษา พวกแผนที่เป็น Pro นะครับ จะมีพวกแปลภาษาให้เรา ถ้าใช้ตัวฟรีก็ยังสามารถใช้แปลภาษาได้นะครับ แต่ว่าจะต้องทำเอง หมายความว่าถ้าเกิดแอปเรามีสัก หกสิบ หน้าเนี่ย แล้วเราต้องการแปลภาษาอยู่สักตีว่า หนึ่ง หน้ามีอยู่ สิบ จุดอ่ะหกสิบ หน้าก็ หกร้อย จุดเนี่ยก็ต้องแปลเอง แต่ถ้าเกิดไปใช้ตัวแผนที่เป็น Pro เขาก็จะมีไปต่อกับ Google Translate ที่จะ Auto Translate ให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ ก็จะลดงานตรงนี้ไปได้ ที่เหลือก็จะเป็นพวกการ set Automate Test นะครับ การเชื่อมต่อพวก GitHub การแตก branch ต่างๆนะครับ พวก Pro เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ แล้วก็การแก้ไขฟอนต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันทั้งหมด ในการทำพวก Splash Screen ทำพวก Tutorial ของแอปอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้งานได้หมดเหมือนกัน Push Notification การเชื่อมต่อกับ Payment Gateway พวก Version Control การ Deploy อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ ถ้าเราอยากจะ build เป็นพวก mobile เนี่ยจะต้องอัปเกรด tier ก่อน รวมไปจนถึงการดาวน์โหลด source code นะครับ ถ้าเราอยากจะเอา source code มาพัฒนาต่อ ไม่อยากจะใช้บนแพลตฟอร์มของเขาแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องอัปเกรดก่อน แล้วก็พวก deploy นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะ deploy แบบง่ายๆอะไรเงี้ย ก็อัปเกรดเป็น tier แบบ Pro ก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เราก็ต้องเอามา build เองแล้วก็ deploy เอง ทีนี้ใน region บ้านเรานะครับ เขาก็จะมีส่วนลดมาให้ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว Pro กับตัวทีมนะครับ จะต่างกันที่ถ้าเป็นทีมเนี่ยจะสามารถเข้ามาแก้ไขพร้อมกันได้ แต่ถ้าเกิด Pro เนี่ยก็คือใช้คนเดียว แต่ก็จะได้ฟีเจอร์ทุกอย่างครบหมดเลย แล้วก็ถ้าใครมี Account ที่เป็นนักศึกษาหรืออาจารย์ สามารถขอใช้งานฟรีได้ หนึ่ง ปีนะครับ ถัดไปเรื่องของ Document ตัว FlutterFlow เขาค่อนข้างทำ Document มาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม สามารถอ่านแล้วก็ทำตามได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ตัว Document ของเขา มีค่อนข้างครบ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ up to date ขนาดนั้น ทีนี้ FlutterFlow เหมาะสำหรับไว้ทำแอปประเภทไหน ส่วนตัวผมมองว่าเป็นแอปขนาดเล็กถึงขนาดกลาง จะเป็นแอปประเภทไหนก็ได้ จะเป็นเว็บหรือ mobile ก็ได้เช่นกัน เพราะว่าเราสามารถใช้ FlutterFlow ในการ access ฟีเจอร์พื้นฐานได้ทางเว็บแล้วก็ mobile แทบจะทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดเราดูจากตัวอย่าง ลูกค้าที่เขาเอา FlutterFlow ไปใช้ ก็จะเห็นว่ามีการเอาไปใช้ทำ Super App ที่มี Active User อยู่ประมาณ หมื่นสามพัน คน รวมไปจนถึงแอปเกี่ยวกับพวกโลจิสติก หรือว่าระบบเว็บที่เป็น อี อาร์ พี หรือว่า Consumer Application ต่างๆ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานกันดูนะครับผม เราสามารถมาที่ล็อกอินได้เลยเพื่อเข้าใช้งาน แล้วก็สามารถใช้ Gmail ในการล็อกอินได้เลยนะครับ อย่างตัวนี้ผมล็อกอินทิ้งไว้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดของตัวโปรเจกต์ภาพรวมใน FlutterFlow ทั้งหมดของเรานะครับ พอดีผมเคยมีแอปที่เอาไว้ใช้สอนอยู่ มันก็เลยมีขึ้นมา ในการสร้างโปรเจกต์ เราสามารถกดไปที่ New ทีนี้เราสามารถสร้างโปรเจกต์เปล่า ได้โดยการพิมพ์ชื่อ แล้วก็กด Start Building ได้เลยนะครับ เราสามารถไปแก้ทีหลังก็ได้ ตรงนี้ไม่ต้องกังวล แต่ว่าในหน้าสร้างโปรเจกต์เนี่ย เขาก็จะมีเหมือนกับเป็นเทมเพลตให้เราเลือกใช้งานได้ ตรงนี้ก็จะมีทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียตังค์ เดี๋ยวผมจะลองสร้างโปรเจกต์ based on ตัวนี้นะครับ Uber Eats เราสามารถเลือกดู preview ได้นะครับผม ว่าเทมเพลตของเขาเป็นลักษณะประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างตัวแอปพลิเคชันที่เขามีให้เรา โดยที่ว่าถ้าเกิดเราต้องการเลือก build จากเทมเพลตของเขานะครับ เราก็สามารถมากดที่ use template ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอการทำงานหลักของเรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนเพจได้ผ่าน panel ด้านซ้ายมือ ไปที่ Widget Tree นะครับ เราก็จะเห็นหน้าต่างๆ หรือว่ามาที่ตัว Storyboard ได้ เพื่อดูภาพรวมของแอปพลิเคชัน ว่ามีหน้าไหนบ้างแล้วก็หน้าไหน มีการเชื่อมโยงหรือว่า Navigate ไปที่หน้าไหนต่อนะครับผม อย่างตัวนี้ผมจะยังรันไม่ได้เพราะว่าเขามีการเชื่อมต่อกับ Custom Function บางอย่างแล้วมัน Error ให้มัน Rebuild สักครั้งหนึ่งโอเคได้ละ ในการรันนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มรูปสายฟ้าแล้วก็รันได้เลย หรือว่าถ้าเราอยากจะดูแค่ตัว ยู ไอ เฉยๆ เราสามารถมาดูที่ตัวรูป Preview App อ่ะตัวนี้ครับผม รูปลูกตาตัวนี้ได้ ถ้ามันไม่สามารถ navigate ได้นะครับ เราสามารถคลิกที่ปุ่มตัวนี้นะครับ All Page แล้วก็สามารถเลือกดูหน้าจอที่เราต้องการจะ preview ได้ อันนี้จะเห็นว่าค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่าผมใช้ผ่านเว็บเนาะ มันก็แล้วก็หน้าจอเขามีค่อนข้างเยอะ มันก็เลยจะค่อนข้างใช้เวลานานในการโหลด ทีนี้ในการรันเราสามารถมาที่ปุ่มรูปสายฟ้าตรงนี้ได้ แล้วก็มันจะเป็น Test Mode นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นการรันแบบ Hot Reload ก็จะค่อนข้างไว แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะมี cache อันเดิมติดไว้แล้วก็อาจจะพังนะครับผม บางครั้งก็อาจจะต้องรันเป็นแบบ Build Mode อันนี้ผมลองเป็น Test Mode ไปก่อน ถ้าเราติดตั้งแอปบนเครื่องไว้นะครับ เราก็สามารถรันบน local ได้ ซึ่งรันบน local เนี่ย จะต้องเป็นแบบ Standard Tier ขึ้นไป ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเราไม่มี device เนี่ย ตัวเนี้ยเขาก็จะ build device ที่เป็นออนไลน์ให้เราเลย ผมว่าก็ค่อนข้างสะดวกดีในผมว่าก็ค่อนข้างสะดวกดีนะครับ ถ้าเกิดเรารันบนเครื่องมันก็จะเป็น localhost แทนนะครับ มันก็จะไม่ได้เป็นแบบบน device แบบนี้ อ่ามาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังกัน ยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์ในอนาคตด้วยนะครับ อาจจะมีการทำคลิปสอนอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมา แล้วเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้า ขอบคุณครับ